เรื่องย่อละครเพลงพยัคฆ์เป็นเรื่องราวของเพลงและพยัคฆ์พี่น้องฝาแฝดที่ถูกจับแยกกันตั้งแต่เด็กและทั้งสองคนก็ไม่รู้เลยว่าตัวเองมีพี่น้องฝาแฝดโดยเพลงแฝดคนพี่เป็นนักร้องลูกทุ่งอันดับหนึ่งส่วนพยัคฆ์เป็นแฝดน้องเป็นนักมวยที่ร้องเพลงไม่ได้เรื่องเลยจนกระทั่งเพลงถูกทำร้ายทำให้พยัคฆ์รู้ว่าเพลงเป็นพี่ชายของตัวเองภารกิจปลอมตัวเป็นคู่แฝดเพื่อสืบหาความจริงจึงเริ่มต้นขึ้น เรื่องย่อละครเพลงพยัคฆ์ เริ่มเรื่องที่งานคอนเสิร์ตใหญ่ของค่ายเพลงยอดชื่นมิวสิกประสบความสำเร็จอย่างมาก เพลงร้องเพลงใจท้อบ่เคยถอย เพลงซึ่งเพิ่งแต่งขึ้นมาใหม่ได้รับการต้อนรับอย่างล้นหลาม ในขณะที่เพลงกำลังจะร้องเพลงต่อไปกลับมีคนร้ายลอบแทงเพลงจนอาการสาหัส ย้อนกลับไปเมื่อหกเดือนก่อน ตอนที่เพลงเพิ่งเรียนจบปริญญาตรีทางด้านสถาปัตย์แล้วกลับมาที่ค่ายยอดชื่น เพลงเห็นทุกคนกำลังจะแย่ไม่ว่าจะเป็นลุงยิ้มกับน้าจักรรวมทั้งบุญโฮมกับกระติบและนักร้องคนอื่นอย่างธเนศเพราะไม่มีงานไม่มีเงินและโดนบริษัทเกรียงไกรเรคคอร์ดเรียกค่าลิขสิทธิ์แพงมาก จึงตัดสินใจไปขอร้องเกรียงไกรและนวลพันธ์แต่ได้รับการปฏิเสธทำให้แทนรักรู้สึกเห็นใจมากแม้ว่าเธอจะเป็นลูกของเกรียงไกรแต่ก็ไม่ได้เห็นด้วยกับการกระทำของพ่อเลย อีกด้านหนึ่งพยัคฆ์น้องชายฝาแฝดของเพลง ซึ่งอยู่กับตาสมภพและยายอนงที่อเมริกาเป็นนักมวยที่มีชื่อเสียง สองพี่น้องไม่เคยเจอกันมาก่อนเพราะเพลงได้รับการเลี้ยงดูจากลุงยิ้มพี่ชายของพ่อ ตอนแรกลุงยิ้มก็ตัดสินใจจะยุบวงแต่เพลงก็ขอให้สู้ต่ออย่ายอมแพ้ ลุงยิ้มและน้าจักรได้พาเพลงไปหาเจ้าหนี้เจ๊เยาวภาเพื่อขอผัดผ่อนการจ่ายหนี้สินซึ่งเจ๊ก็ยินยอมทำให้เพลงสบายใจเริ่มแต่งเพลงใจท้อบ่เคยถอยและถ่ายมิวสิกวิดีโอปล่อยเพลงและร้องเพลงออกรายการปรากฏว่าประสบความสำเร็จแทนรักก็ดีใจด้วยแต่ทางด้านเกรียงไกรนวลพันธ์และกรพัฒน์ไม่พอใจอย่างมากหาทางกลั่นแกล้งค่ายยอดชื่นต่างๆนานา เพลงมีใจรักแทนรักก็เลยแต่งเพลงอยากฮักให้โดนโดนเพื่อเป็นการสารภาพรักแต่ยังไม่มีโอกาสร้องให้แทนรักฟัง ในขณะเดียวกันแทนรักก็โดนนวลพันธ์แม่เลี้ยงไล่ออกจากบริษัทไม่ให้เข้าบ้านเพราะไปรู้ว่าแทนรักช่วยเพลงเรื่องซื้อลิขสิทธิ์เพลงจากคู่แข่ง เพื่อไปร้องในงานคอนเสิร์ตของตัวเอง ด้านเพลงเปิดตัวเพลงอยากฮักให้โดนโดนแฟนคลับแห่มาเชียร์กันมากมายยอดวิวขึ้นสูงมากเพลงรีบโทรศัพท์ไปหาแทนรักแต่นวลพันธ์รับสายบอกว่าไล่แทนรักออกไปแล้ว เพลงเป็นห่วงแทนรักมากออกตามหาแทนรักไปทั่วทุกหนแห่ง เพลงหาแทนรักจนเจอและพากลับไปที่ค่ายยอดชื่นแต่ไม่มีใครยอมให้แทนรักอยู่ด้วยเพราะเห็นว่าเป็นลูกของเกรียงไกรซึ่งเหมือนเป็นศัตรูสุดท้ายก็ไปขอพักกับน้านารีแม่ครัวของค่ายเพลง ส่วนเพลงไปคุยกับลุงยิ้มขอร้องให้ลุงยิ้มรับแทนรักให้อยู่ด้วยและทำงานเป็น พี อาร์ ของค่ายเพลง เพลงเกลี้ยกล่อมจนลุงยิ้มใจอ่อนเพลงของเพลงก็ดังขึ้นเรื่อยๆทำให้กรพัฒน์หมั่นไส้ จ้างคนไปทำร้ายเพลงอีกทำให้ทั้งเพลงและแทนรักบาดเจ็บแต่ไม่เป็นอะไรมาก ขณะเดียวกันพยัคฆ์ฝาแฝดเพลงโทรมาหาเพลงเพราะอยากจะเห็นหน้ากัน เพลงยอมเปิดโทรศัพท์ให้เห็นหน้ากันละกันต่างคนก็ต่างแปลกใจที่มีใบหน้าเหมือนกัน ลุงยิ้มสมภพและอนงจึงยอมเล่าเรื่องในอดีตให้เพลงและพยัคฆ์ฟัง ยอมรับว่า ทั้งคู่เป็นพี่น้องฝาแฝดกัน โดยในอดีตแบ่งหลานไปเลี้ยงกันฝ่ายละคน โดยตายายเอาพยัคฆ์ไปเลี้ยงส่วนลุงยิ้มเอาเพลงไปเลี้ยง ด้านเพลงประสบความสำเร็จมากขึ้นเรื่อยๆทำให้กรพัฒน์ไม่พอใจมากจ้างคนไปทำร้ายเพลงกลางงานคอนเสิร์ตใหญ่โดนแทงที่ขาบาดเจ็บ เพลงได้รับการผ่าตัดเรียบร้อยปลอดภัยแต่ขาที่ถูกแทงก็ยังไม่สามารถเดินได้ต้องใช้เวลารักษาพอสมควร ด้านสมภพอนงและพยัคฆ์รีบเดินทางกลับมาเมืองไทยด้วยความเป็นห่วงเพลง สองพี่น้องฝาแฝดได้เจอกันแล้ว แต่แล้วคนของกรพัฒน์ก็ไปลอบฆ่าเพลงอีกแต่ดีที่พยัคฆ์มาช่วยไว้ได้ทัน พยัคฆ์อยากจะช่วยพี่ชายจับตัวผู้ร้ายและคนบงการฆ่าที่จ้างฆ่าเพลงจึงยอมปลอมตัวเป็นเพลงโดยพยัคฆ์ปลอมตัวเป็นเพลงแถลงข่าวกับสื่อมวลชนทำให้ทุกคนแปลกใจที่เพลงไม่ได้เป็นอะไรมาก ทำให้กรพัฒน์เรียกคนไปฆ่าเพลงอีกครั้งซึ่งครั้งนี้พยัคฆ์สามารถสู้และจับตัวคนร้ายได้ทำให้ทุกคนแปลกใจได้ว่าเพลงบู๊เก่งแทนรักก็แปลกใจเหมือนกันแต่ก็ดีใจที่เพลงแข็งแรงไม่เป็นอะไรมาก เมื่อกรพัฒน์รู้เรื่องคนร้ายถูกตำรวจจับตัวได้ก็ตกใจมากกลัวจะโดนซัดทอดจึงปรึกษากับนวลพันธ์ทำให้นวลพันธ์บังคับให้เกรียงไกรจัดการปิดปากมือปืน ด้านเพลงก็ขอร้องให้พยัคฆ์ปลอมตัวเป็นเพลงกับค่ายยอดชื่นเพื่อแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนแต่พยัคฆ์ก็รู้สึกหนักใจเพราะร้องเพลงก็ไม่เป็น เพราะตัวตนจริงๆแล้วไม่เหมือนกับเพลงเลยกลัวจะโดนจับได้ เสียบวรและแขไขไปบริษัทเกรียงไกรเรคคอร์ดขอยกเลิกคอนเสิร์ตที่จองไว้ทั้งหมดโดยเฉพาะของกรพัฒน์เพราะเรื่องคดีที่เพลงโดนยิง มีข้อสงสัยว่ากรพัฒน์อาจจะเกี่ยวข้องด้วย ส่วนพยัคฆ์ได้เจอกับแทนรักก็หมั่นไส้มีอคติที่เป็นลูกของเกรียงไกรคอยใช้งานแทนรักสารพัด และยังพูดจาไม่ดีแก่แทนรักจนแทนรักแปลกใจกับความเปลี่ยนแปลงของเพลงโดยคนในค่ายยอดชื่นก็แปลกใจกับพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปของเพลงเช่นกัน การบาดเจ็บของเพลงต้องใช้เวลาในการรักษา ในขณะที่พยัคฆ์เองร้องเพลงแทบไม่ได้ ต้องปลอมตัวเป็นเพลงเพื่อแก้ปัญหาการรับงานของวงยอดชื่น เหตุการณ์นี้จะเป็นอย่างไรกันต่อไป ติดตามชมกันได้ต่อนะคะ เพลงพยัคฆ์ ติดตามกันได้ในทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาหนึ่งทุ่มตรงถึงสองทุ่มทางช่องสาม ขอบคุณค่ะ จากช่อง mystar นะคะ